สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูยุ้ยนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณป.4 นั่นเองนะคะ เรื่องการคิดวิเคราะห์และแก้ปัญหานะคะ ในเรื่องของการเรียงลูกบาศก์นั่นเองก็มีหลายๆคนนะคะ มีผู้ปกครองหลายๆคนครูยุ้ยก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะคะ ที่โทรมาสอบถาม นะคะ ในเรื่องของ การทำการบ้านทำใบงานต่างๆครูยุ้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ จะทำให้ครูยุ้ยเนี่ยสามารถที่จะพัฒนา คลิปนะคะ พัฒนาวิดีโอของครูยุ้ยให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าการเรียงลูกบาศก์ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ดูนะคะว่าเรียงอย่างไรนะคะ เรียงอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก็หนังสือที่เราใช้ก็คือหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ หนังสือเรียนวิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป.4 นั่นเองค่ะ ไปความรู้ของวันนี้ก็คือนะคะ ให้นักเรียนศึกษาลิงก์ที่ครูส่งให้นะคะ แล้วก็ศึกษาหนังสือนะคะ โดยศึกษาจากหนังสือควบคู่ไปด้วยนะคะ ในหน้า 16-17 นั่นเอง ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะ ในหน้า 16-17 นะคะทีนี้มาดูเฉลยของสัปดาห์ที่แล้วกัน ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะไม่ยากเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วก็หลายๆท่านก็อาจจะมี นะข้อคำถามก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำถามเนี่ย แล้วก็ทำให้ครูยุ้ยนะคะได้พัฒนาคลิปวิดีโอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนั่นเองนะคะ เพื่อความเข้าใจของผู้ปกครองและนักเรียนทุกๆคนนะคะ ไปกันเลยค่ะ คราวนี้ โจทย์มีอยู่ว่าให้เรียงต่อกันนะคะ มีกี่แบบนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็คือลูกบาศก์4ลูกใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ เรียงเริ่มต้นที่สี แดงขึ้นก่อนสีแดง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  เรียงได้ทั้งหมด6นะคะ สีแดงเรียงได้ทั้งหมด6ต่อไปสีเหลืองเหลือง นะคะ ฟ้าเขียวแล้วก็เขียวฟ้า อันนี้คู่หนึ่งนะคะ แดงเขียว อันนี้ก็เขียวเห็นไหม ฟ้า เหลืองเหลืองฟ้านี้นะคะ ต่อไปแดงแดงฟ้าฟ้านะคะ เขียวเหลืองเหลืองเขียว อันนี้ รูปแบบนะคะ เวลานับแบบนี้นะคะ นี่คือ1 2 3 4 5 6 โอเคนะคะต่อไป ขึ้นต้นด้วยสีเหลืองเหลืองอ่ะมาเป็นคู่นะคะน้ำเงินน้ำเงินเขียวแดงแดงเขียว เหลืองเขียวเขียวใช่ไหมคะ อ่ะ น้ำเงิน แดงแดงน้ำเงินนะคะเมื่อสักครู่นี้ถึงเลขอะไรแล้วอ่ะเลข6นะคะ อันนี้คือแบบที่7 8 9 10 11 12นะคะต่อไป ขึ้นต้นด้วยสีฟ้าฟ้านะคะมาเป็นคู่นะ เหลืองเหลืองอ่ะเขียวแดงแดงเขียวนะคะฟ้าฟ้าเขียวเขียวแดงอ่ะขอโทษค่ะเหลืองแดงแดงเหลืองฟ้าฟ้าเหลืองเหลือง อ่ะครูยุ้ยเขียนผิดหรือเปล่านะคะ โอเคขอโทษด้วยนะคะนี้ครูยุ้ยผิดอยู่เดี๋ยวแก้ให้นะคะ โอเค ตรงนี้ไม่ใช่เหลืองนะคะต้องเป็นแดง อ่ะโอเค อ่ะฟ้าฟ้าแดงแดงเขียวเหลืองเหลืองเขียวนะคะสุดท้าย เขียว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 แบบนี้นะคะเขียวเขียวเหลืองเหลืองตรงนี้นะคะฟ้าแดงแดงฟ้าเขียวเขียวแดงแดง ตรงนี้อ่ะฟ้าเหลืองเหลืองฟ้าเขียวเขียวฟ้าฟ้าแดงเหลืองเหลืองแดงนะคะสรุปก็คือเดี๋ยวเรามานับกันอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24มีทั้งหมด24รูปแบบนะคะโอเค อันนี้คือของสัปดาห์ที่แล้วนะคะมาเป็นตัวอย่างของวันนี้ คราวนี้นะคะมาถึงในใบงานของวันนี้กันนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป.4 นั่นเองนะคะ คำชี้แจงนะคะให้นักเรียนอ่านคำสั่งให้เข้าใจนะคะลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะ แล้วก็เขียนชื่อนามสกุลในสมุดทุกหน้านะคะ โอเคโจทย์มีอยู่ว่า ถ้ามีลูกบาศก์3ลูกจะเรียงได้กี่แบบ ให้นักเรียนระบายสีลงในลูกบาศก์ตามวิธีคิดของนักเรียนนะคะ ครูยุ้ยอนุโลมให้นักเรียนวาดเป็นสี่เหลี่ยมได้นะคะ ครูยุ้ยขออนุญาต ไม่ใช้ปากกาตรงนี้ดีกว่านะคะ โอเค เหมือนตัวอย่าง นักเรียนสามารถใช้ สี่เหลี่ยม ขอโทษค่ะ ต้องเป็น สมมติว่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะปึ๊บ อันนี้คือ1ชุดเนี่ยก็คือ1แบบใช่ไหมคะ นักเรียนลอง วาดดู ว่าจะได้กี่แบบนะคะ ถ้าเรียนวาดลูกบาศก์ไม่เป็นนะคะครูอนุญาตให้เรียนวาดเป็นสี่เหลี่ยมได้นะคะ ระบายอาจจะเป็นสีอะไรขึ้นก่อน ทำอย่างไรก็ได้นะคะไม่ให้ซ้ำกันอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น มีกี่แบบนักเรียนลองคิดดูนะคะ วาดแบบนี้เลยนะคะลอกโจทย์เสร็จแล้วก็ คิดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ระบายสีนะคะระบายสี แล้วนักเรียนลองทำดูนะคะว่านักเรียนจะทำได้กี่แบบนะคะวันนี้โจทย์ไม่เยอะนะคะมีแค่นี้เองนะคะ คะแนน10คะแนนนะคะครูยุ้ยเขียนผิดนะคะโอเค10คะแนนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูยุ้ยฝากกดติดตามช่องครูยุ้ยห้องเรียนออนไลน์นะคะกด Subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ วันนี้ครูยุ้ยก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ